สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ฤดูร้อน วันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง สภาพอากาศในฤดูร้อน แต่ก่อนอื่นเรา
มารู้จักคุณครูของหนูๆกันเถอะ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่งครูออนวราจันทรา ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสองครูพิมชนกปิ่นวิเศษ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสามครูสุจิตราจันยา ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ครูดาวลอยอำนวยผล ชั้นอนุบาลปีที่สามทับห้าครูสิริพรไทยวงศ์ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับหกครูกัญญามานมาพบบุญ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับเจ็ดครูกันตะวีตันติมาลา
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
สภาพอากาศในฤดูร้อนนั้นนะคะ จะมีพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างนะคะ แล้วมีก้อนเมฆบนท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ตามปฏิทินนั้นฤดูร้อนจะเริ่มกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม เมื่อถึงฤดูร้อนนะคะ จะทำให้เกิดอากาศร้อน มีเหงื่อออกเยอะกว่าปกติ และทำให้เรารู้สึกกระหายน้ำมากขึ้นกว่าเดิม และถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยืนตากแดดเป็นเวลานาน อาจทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ เมื่อร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทัน อาจจะทำให้เกิดโรคฮีทสโตรกนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าโรคลมแดด ซึ่งบางรายนะคะ ถ้ารักษาอาการไม่ทัน อาจส่งผลต่อการเสียชีวิตได้เลยนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักระมัดระวังตนเองนะคะ ไม่ไปยืนตากแดดเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ควรที่จะพกน้ำดื่มของตัวเองไว้ตลอดนะคะ และดื่มน้ำเยอะๆ วันละประมาณ หกถึงแปด แก้ว เพื่อไม่ให้เรากระหายน้ำนั่นเองค่ะ
ต่อไปครูก็มีใบงานสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดู เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ